ภารกิจต่อไปนะคะเป็นภารกิจส่งทองค่ะ
อ่ะ ส่งทอง
พอไปบอกว่าไปอยากได้ทองสิบโลก็เลยต้องจัดไปค่ะ
ต้องอินเสิร์ตร้านแกได้ไหมแบบขายเนียนๆ
อินเสิร์ตค่ะ
เฮ้ยจะบ้าไปอินเสิร์ตอะไรไม่เอา อ่ะ เหรอ
อยู่ไหน
ติดอยู่ตรงไหนไม่รู้มันเป็นเหมือนศาลาแดงๆอ่ะ
เออใครจะไปรู้ว่าสารแดง
ที่ถนนมันทำตรงกลางอยู่อ่ะมันทำรถไฟอยู่ตรงกลาง
มาจาก
เออมาจากฟิวเจอร์
อืมไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
เออแค่นี้แหละ
แน่ แผนการด้านมืดของเรา
ตัดทิ้งเลยอันเนี้ย
ถึงแล้วเว้ย ปฏิบัติการปฏิบัติการรับส่งทอง
กระถางดึกด้วย
ปิดไฟ
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
ปลุกขอปลุกไป
โอเคตอนนี้กูหาย
ไหนทอง
ก่อนจะได้ทองอ่ะ ก็ต้องช่วยอะไรหน่อย
จะขุดทองหรือเปล่าโอปป้าจะขุดทองหรือเปล่า
เดี๋ยว บีอะไรวะ เออลอง
เอ้ยเก๋ช่วยเขาด้วย
เฮ้ย
อืม
ทองอ่ะที่ขอมาจริงๆสิบกิโลเนี่ย
อืม อืม
มันแพงไปอ่ะเอาไว้ประมาณโลสองโล
อืม อืมโหจริงเหรอขุดเอาไปไหนขุดเองนะ
ไม่
ทองอะไรพี่ทองหยิบทองหยอดเหรอ
เฮ้ยมันจะพูดอะไรตรงนี้ไม่ใช่
ฝอยทอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทองอะไรใครจะรู้ทองเอามาดูก่อนทองจริงเปล่า
ป๋า เฮ้ย เฮ้ยโถโถ ดูถูกบ้านขายทองไงก็
อืม
ทองจริงดิ
บ้านบ้านโอป้าหรือบ้านอาจุมม่า
ทั้งคู่เลย
แต่ทองของใคร
อ๋อจุม่าจุม่า
อ้าว
ร้านอะไรจุม่าไง
งั้นก็ต้องให้อาจุมม่าขอดิ
เออขอเนี่ยแก
เออ
เราก็จะให้ไปนะคะเต้นเพลงอะไรนะ
ต้อง ฟ้าผ่าแลบ
ฟ้าผ่าเปี้ยง
ค่ะเที่ยง
เออฟ้าผ่าเพียง
ฟ้าผ่าแลบเกียดเต้นก่อน เกียดเต้นก่อน
เออ รอรอเก๋อะ
เออมีขยิบตาอะไรกันด้วยเอ๊ะแผนสูง
ขยิบตรงไหนยังไม่ได้ขยิบเลย
ใครวะ
เออแผนสูงเหรอ
ใครอะไรวะคิดถึงจัง
ฮะ นี่จะมาขุดทองนี่ไงที่บอกว่าทองเนี่ยจะมาขุดทอง
ไม่ใช่จะเอาทองเรามาให้เอาคนคน
กลัวแล้วเนี่ย ไป
ทองทำไมนี่
อ๋อหมอนทองทุเรียนหมอนทอง
น้ำมันทุเรียนไม่ไปไม่ชอบกินทุเรียนไง
อืมไม่ชอบ
ก็ไม่เอามาให้
อืม
รู้ใจอะ
รู้ใจ
เออ
แต่ชอบทุเรียนทอดกรอบ เนี่ยโอปป้าจะขุดทองให้ได้เลยครับทุกคนทองที่ว่าเนี่ยโอปป้าจะขุดออกมาจากตัวเรา
จากตัวเราด้วย
แต่เราเราไม่ให้ขุด
ไปยังไม่เอาทองออกอีกเหรอ
เออ ก็สะสมมาครึ่งวันแล้วคุยอะไรกันเนี่ยตี
มันไม่ นี่โอปป้าสายเปย์ไงแจกคือแจกพูดคือพูดทำคือทำบอกแล้วว่าจะทองมาให้
อืม อืมจริงเหรอ งั้นให้เกดเต้นก่อนเลยเกดเต้นแล้วเกดไปดูทอง
เอออย่าให้เก๋เต้นก่อนแล้วให้เก๋เอาไปดูแล้วมาพิสูจน์ให้ไปดู
อ่าให้เกดเต้นก่อน อ่าเอองั้นแหละเออ
อ่าโอเคนะเก๋เต้นก่อนแล้วเก๋ก็ไปได้ไปดูทองเว้ยเราค่อยมาบอกไปว่าทองจริงป่ะเออแล้วไปจะได้เต้น
ทองปลอม เออเออ
อะไรนะ
ไปเลยไปเลย มันคล่องจังวะ โอ้โห
ลองท่อนฮุกก่อน
ไม่มีท่าเยอะอีก เฮ้ย เออ
โอ้ยเด้งอยู่แล้ว
เออ เฮ้ย
ชอบก็เลยหลุด
มีท่านี้ด้วยเหรอ
โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเออ
ไป
อ่ะเฮ้ยอ๋อแล้วจะเต้นต่อ
อยากเต้นต่ออยากเต้นต่อ
เฮ้ย มามาไปดูไปดูไปดู
เอาไปดู
อ่า
ไปค่ะ
เดี๋ยวมันแสบตา มันทองอลามมาก เออไปดูไปดู
หน้าเก๋เล็กกว่าแว่นอ่ะ
โอ้
ยังยัง
ใส่แว่นแล้วจะมองเห็นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวทองมันแสบไง
จริงเหรอ
เออต้องแสบตาเลยอ่ะดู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 
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนแอบดู
เฮ้ยมีคนแอบดูไปกลับไปเลย
ยังไม่เห็นเลย
ไอ้ขี้โกงขี้โกงว่ะ
ทีนี้
โม้แล้วยังโกงอีก
ดูอีกรอบหนึ่ง
ได้ได้
อืม
เฮ้ย
แสบตาแสบตา
โอ้ยตาบอ
อ่า
ด
เอาล่ะไหมเอาล่ะไหม
อะไร
อ่าไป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 บอกไปบอกมันไปบอกมัน
ตาบอด
เป็นไงทุเรียนหมอนทองอร่อยไหม
ไม่ใช่ อารมณ์เลย
คืออะไรอย่าโกหกเขาเก๋
เฮ้ยจริงๆเข้ามาปิดประตู
เอาเอาจุ๊บมาเข้ามาเลย
ทอง
ทองอะไรพูดด้วย
ทองทอง
เออ
ทองอะไรเหรอ
ทองอะไรก็ทองไง
ทองแท้เหรอ
เออ
ต้องออกไปใส่แว่นด้วย
ไปเหรอ
ทองแท้เหรอ
ต้องใส่แว่นด้วยนะไม่งั้นแสบมาก
อ่ะไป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 
เฮ้ยไม่ได้ต้องเต้นก่อน
ไม่ได้ต้องเต้นก่อนไว้
ทองอะไรเก๋พูดให้เขาก่อน
Say something, I'm giving up on you.
ทองอะไร
ก็ท้องท้อง
ก็ทองทอง
ทองแท้ปะจริงเหรอ
แท้ไม่ปลอม
ไม่บอก
ไม่รู้ต้องไปพาไปดูร้านทองว่าใช่ทองแท้ไหม
เป็นแท่งอ่ะเป็นแท่งอ่ะอืม
แล้วเอามาทำไม
เออ
ก็มาให้ไง
จัดเลยค่ะไป
อ่ะเต้นเต้นเสร็จได้เลยใช่ไหม
เออ
A few minutes later.
เออ
เฮ้ย ทะลึ่ง
เออเต้น
เต้นเหมือนโดเรมอนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
Say something, I'm giving up on you.
โอ้โห
พอยัง
มันน่าโดนขุดจังเลยฮะเมื่อกี้
ไม่หาไม่ต้องดู
เอาเร็ว นี่ต้องใส่แว่นนะ
ไอ้ไม่ฮาเหรอ
เล่นไม่หาไม่ต้องดู
เก๋อะมา
เขาบอกไม่ฮาไป
เออ
หาแล้ว
มันต้อง
แล้วเอาป้าเต้นยังไง
เออมันต้องอย่างนี้
อ่ะเต้นโชว์ก่อนเลย
เฮ้ยโอ้
ทำไมจอดับ
ป้าทำไมท่าได้อะป้าขอดู
เราเต้นมาทั้งวันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยป้าแม่งอย่าง เฮ้ยมันต้องแขนกับขาไปข้างหลังใช่ปะ
โอเคครับขาไปเลยเหรอ
เอียงขาปะ
มามา
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ฮัลโหล เฮ้ยต้องเขาเรียกว่า C C H C R V เหรอขายปอด
ซี อาร์ วี
อ๋อ ไอ้เหี้ย โอ้ย
ไปเหมือนแบบจิ้งเหลน เหยียบพื้นตอนที่แดดมันมันเปรี้ยง
Run.
ตัดออกตัดออก พร้อมแล้วขอรับเปิดเลย อ้อ
เฮ้ยยังยัง ยัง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 
ขนมปี๊บขนมปี๊บ ขนมปี๊บ นี่คือทองอะไรทอง
ทองม้วน
นี่ไง
เก๋ชอบกินทองม้วนอร่อย
นี่คือตู้เซฟใช่ไหม
ใช่ตู้เซฟ
รหัสอะไรอะรหัสอะไร
เออ
รหัสกันไกลปะ
อ๋อรหัสคือกันไกล
เออรหัสกันไกล
โอ้
เรียบร้อยเออ
เซียนว่ะเซียนว่ะ เดี๋ยวไปเอาช้อนให้
ไอ้ฟันก็ได้
ฟันพี่เหรอ พี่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 เดี๋ยวฟันหัก
อ้าว
อ้าวทำอะไรอ่ะ
ง่ายดาย
นี่ไง
ทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้เล็บเปิดเนี่ย
นี่ใช้ปลายช้อนงัด
เฮ้ย
ใช้เล็บเปิดได้
นี่ยาเดี๋ยวเล็บพัง
มันต้องเป็นเจ้าของเว้ยนี่ดู
นี่ไงโอ้โห
เอ้า
ไม่ตอนแรกเขาเปิดได้แล้ว
เออไม่เราต้องแบบสแกนนิ้วมือก่อนเมื่อกี้เราสแกนแบบ
อ๋อ
โอเคเนี่ยนิ้วมือเรา อ่ะ
สุดยอด
อ่ะใหม่ใหม่เราเปลี่ยนนิ้วมือให้ไปละเราสแกนแล้วสแกนไว้
เฮ้ย
อ่ะลองเปิดเลย
เปิดไม่ออกอะตั้งค่าบันทึกลายนิ้วมือเรายังยังกันเลยตั้งค่าให้ก่อน
อ่านิ้วโป้งอะ อ่าโอเคเอียงเอียงเอียงด้วยอ๋อพี่พี่พี่อ่ะเอียงเอียงด้วยเอียงเอาไว้รอบรอบเออเอียง
อ่ะตอนตอนแรกแปะตรงนี้ไม่เหรอ นี่ไง
อ่ะเอียงเอียงเอียง
โอ้ยเดี๋ยว
หินและทองของเรานี่ค่ะ
เย้น่าอร่อยจัง
อืม
กินหอมหวน
หอมหวน
หอมสุดยอด
อืม
แกก็กินนะทัชชี่
เพราะว่ามัน
ต้องกลืนด้วย
เอาไปใส่กับไข่ไก่แล้วนะ
เอาเหรอ
เออใส่กับขี้ไข่ไก่อะ
อร่อยเลย
จริงๆ
นี่มันไม่ใช่ขนมทองม้วนมันคือปืนใหญ่ โอ้ มันขมอ่ะ
ไม่กวาดอยู่หลังเหรอ
มันกวาดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกวาด
กวาดมาก
เอาหนอนปลอมใส่เข้าไปป้อนหลวงตา
ถ้ามันกินเข้าไปนะไปเราต้องพามันไปโรงพยาบาล
ป้าเร็วมาป้อน
ฮะ
สวีทสวีท
สวีทสวีท แบมแบมแบมโอ้ เอาไปกินหนอนเฮ้ย
โอ๊ยหลงมาตกใจจริง
ถ้าเราตกใจมาก
คาปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จริงไม่รู้จังแล้วกัดไปแล้วแบบกัดหัวนอน
นึกว่าจิ้งจก
พี่แต่มีคนบอกว่าพี่อะนอกจากจะตัวใสขาวแล้วยังตัวใสเหมือนจิ้งจกเลยด้านหน้าพี่ก็เหมือนจิ้งจกด้วย หล่อเล่นหรอหล่อแบบโอปป้าใครจะว่าเป็นจิ้งจก
แต่จริงเก๋เหมือนอยู่นะ
กินให้หน่อย เหมือนอะไร
แต่จิ้งจกเนี่ย
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนมันไปตอนเต้น อินเสิร์ตภาพค่ะ
นี่มันคือซิก้า
ต้องเป่าควันออกมาด้วยเป่าควัน
ไม่กิน ยา
Say something, I'm giving.
โอ้โหเต็มเลย
ติดหัว เนี่ยอยากกลับบ้านละ
มาแค่นี้แล้วกลับนะ
แลมโบตะหรือว่าไอ้หนุ่มติ๊กแต๊ก
กลับละกลับละกลับละ
ความหวานขึ้นความดันขึ้น
ก่อนกลับมากวาดพื้นด้วยขอรับ
ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะแล้วกดลูบไลค์นะครับ
รูปลายนะที่
เฮ้ยเฮ้ย
โอปป้ากลัวก่อนได้ไงอ่ะกลัวก่อนได้ไงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออปกติโอปป้าต้องกลัว
อ๋อ
เราต้องกลัว
เฮ้ย โอ้ตัวเล็กมากเลยอ่ะไม่เจ๋งเลยนี่อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ มันไม่โดนแค่ตูดทำไม
เจอกัน
กระดิ่งติงหูเนี่ย
ตอนนี้เหมือนดูละครสัตว์อะไรสักอย่าง
อ้าวพูดอย่างนี้กระทืบสิครับ
ตอนนี้ตอนนี้เหมือนนอนดูละครสัตว์อะไรสักอย่าง
กระดิ่งติงหูกระดิ่งติงหู
เออให้เกดทำ
กระดิ่งจริง
ไปละเจอกัน บุยบุย